สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ข้อความความรักส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าความรักนะคะอยากจะส่งข้อความอะไรถึงคุณบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะ เดี๋ยวบีจะเช็คสถานการณ์นะคะ พลังงานหลักก่อนก็แล้วกันเนาะ ก่อนที่เราจะมาเปิดไพ่ข้อความนะคะ10ถ้วย The Chariot 5ไม้ เด็กถือถ้วย 2ถ้วย The Fool 4ไม้ The Lover 6เหรียญ และ Devil นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนธาตุไฟ และพลังงานของคนธาตุดินนะคะ ส่วนราศีกรกฎ ราศีเมถุน และราศีมังกรค่ะ ถ้าดูจากพลังงานความรักของคุณนะคะที่ออกมาตรงนี้นะสิ่งหนึ่งที่บีเห็นเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเกิดสถานการณ์ของการถอย เกิดสถานการณ์ของการยอมแพ้นะคะ จากความต่างของคุณทั้งสองคน หรืออาจจะเป็นประเด็นของครอบครัวด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เหมือนความสัมพันธ์นี้นะคะ เรียกว่ามีสถานะที่ชัดเจนแล้วนะ เพราะว่ามีไพ่ครอบครัวขึ้นมาถึง2ใบเลยนะคะ แต่ก็เหมือนกับมีประเด็นมีปัญหากับคนรอบๆตัวนะคะ ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะมีอะไรแทรกอะไรซ้อนเข้ามาในความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน เพราะไพ่ของครอบครัวขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นประเด็นนั้นได้นะคะ แต่ที่เด่นๆเลยบีมองว่าเป็นปัญหาของคนในครอบครัว ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้มากกว่า เพราะมีความแตกต่างจากกัน เหมือนคุณทั้งสองคนนะคะ นะที่อยู่ในความสัมพันธ์กันเนี่ย คือพยายามนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปได้เรื่อยๆ แต่เหมือนกับว่ายิ่งไปกันน่ะ มันก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งไปกันนะ มันก็ยิ่งมีปัญหามากขึ้นนะคะ เพราะ คนที่ไม่ยอมรับในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งครอบครัวของคุณ หรือฝั่งครอบครัวของเขาก็ตามนะคะ ต่างก็ตั้งธงปักธงในใจเลยว่า ยังไงก็จะไม่ใจอ่อนเด็ดขาด จึงทำให้คุณทั้งคู่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ไหวที่จะไปกันต่อแล้วจริงๆ ต่อให้จะพยายามแค่ไหนก็ตาม ก็ดูเหมือนกับว่าไม่เป็นผลนะคะ ทำให้ทุกๆอย่างมันก็เหมือนกับว่าต้องมีการเงียบ ต้องมีการนิ่ง ซึ่งบางทีอะค่ะ สถานการณ์นะคะ อาจจะเป็นนะคะ มาตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราที่ผ่านมาก็ได้ เพราะก่อนที่จะมีการเฉย จะมีการนิ่ง จะมีการตัดสินใจนะคะ ที่จะพักกันเนี่ย กระท่อนกระแท่นกันมาตลอด เพราะถ้าหากว่าไม่ได้มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณทั้งสองคนก็ต้องบอกว่า สามารถที่จะรักกันได้อย่างดีนะคะ แต่พอมีคนอื่นเข้ามา มันทำให้ความมั่นคงอะค่ะ ที่มันควรจะเป็นอะ มันก็แปลเป็นไปว่าไม่สามารถที่จะมั่นคงได้เหมือนเดิม ทุกๆอย่างมันก็เลยเหมือนกับจำเป็นที่จะต้องยุติกันในตอนนั้น แต่บีมองว่าเป็นการจบกันด้วยดี เป็นการพักความสัมพันธ์กันด้วยดี เป็นการพูดคุยถึงเหตุและผลว่าทำไมเราถึงจะต้องปล่อยให้ความสัมพันธ์ของเรานะคะ นิ่งไปแบบนี้ แล้วระยะเวลาก็เป็นเดือนมกรานะ หรือถ้าหากว่าของใครอะค่ะ มันเป็นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วอะค่ะ มันเหมือนกับว่ามันมีเหตุมาตั้งแต่ในช่วงนั้นแล้ว แล้วก็ไล่ระยะเวลามาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงมิถุนากรกฎานะคะ แล้วก็มาหนักๆในช่วงของเดือน มกรา เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณทั้งสองคนน่ะเลือกที่จะถอยออกมาจากกันก่อน แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยต่างคนต่างก็ยังมองว่าอีกคนนึงน่ะก็ยังคงเป็นคนที่อยู่ในใจ นะคะ เพราะว่ามันมีความต่างชาติต่างภาษา มีความอายุแตกต่างกัน มีความแตกต่างกันไม่ในทุกๆด้านเลย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม อายุนะคะ หน้าตาทางสังคม หน้าที่การงาน คือมีความแตกต่างกัน ได้หมดในทุกๆด้านเลย แล้วบางคนก็คือแตกต่างกันทุกอย่างเลยจริงๆ ไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันก็จึงยากที่จะไปกันต่อ นี่คือนะคะ พลังงานหลักของความสัมพันธ์ในคลิปนี้นะคะ เรามาดูสิว่า ข้อความที่ความรักส่งถึงคุณนะคะ ความรักอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่านะคะ ความรักน่ะ บอกว่าการที่คุณทั้งสองคนนะคะอยู่ด้วยกันน่ะ มันไม่มีคำว่าเสียเวลา ทั้งคุณและเขาอะค่ะ อยู่ด้วยกันเพราะคุณรักกันจริงๆ อยู่ด้วยกันเพราะคุณต้องการที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันจริงๆ แต่ว่ามีคนอื่นเข้ามาเนาะ ทำให้ไม่สามารถที่จะ ทำทุกอย่างอะค่ะ ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการกันจริงๆ จึงกลายเป็นไปว่าทุกอย่างอะนะ ก็ไม่มีความสุขเลยนะคะ แต่มันเหมือนกับทั้งสองคนนะคะ ต่างก็ยอมรับนะคะ ยอมรับกับผลที่ตามมา เหมือนกับว่าในการถอยกันน่ะ ก็ยอมรับนะ เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าการถอยกัน การยอมแพ้กันในครั้งนี้เนี่ย เราจะยังสามารถกลับมารักกันได้หรือเปล่า แต่ความรักก็บอกว่า ขอให้คุณเนี่ยค่ะ ยอมรับกับผลที่ตามมา ถ้าหากว่าคุณทั้งสองคนใช่คู่กัน ยังไงจักรวาลก็จะเหวี่ยงให้คุณทั้งคู่กลับมาหากัน พอไพ่ The Lover นะคะ ก็ยังขึ้นมาตรงนี้ว่าต่างคนต่างก็ยังมีอีกคนนึงอยู่ในใจ ต่างคนต่างก็ยังผูกพัน แล้วที่สำคัญ Devil ก็ออกมาแบบนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ต่อให้สถานการณ์ในตอนนี้จะทำให้คุณทั้งสองคนห่างไกลกัน แต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงมีโอกาสนะคะ ที่จะหันหน้ากลับมาหากันแล้ว มันเหมือนกับว่าคุณและเขาอะก็จะได้มีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าดูระยะเวลาเนี่ย บีก็มองว่าก็น่าจะเดือนมิถุนายนนะ เดี๋ยวบีขอเวลาให้ใบหนึ่งนะคะ อาจจะ วันเสาร์ 7 วัน 7 สัปดาห์ 7 เดือน หรือเดือน 7 นะคะ ระยะเวลาประมาณนี้นะ ที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งกับความสัมพันธ์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันนะคะ หรือใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ แล้วความรักก็อยากจะบอกว่า ก็อยากจะให้คุณและเขาอะค่ะ พูดคุยกันด้วยเหตุและผลอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าตอนที่คุณจะยอมแพ้ออกจากความสัมพันธ์ คุณจะพูดคุยกันด้วยเหตุและผลแล้วก็ตาม ความรักบอกว่าอย่าฝืนความรู้สึกของตัวเองนะ เมื่อได้มีการกลับมาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ จงพูดความรู้สึกของตัวเองให้เขาได้ฟัง นะคะ แล้วให้เขาน่ะ พูดความรู้สึกของเขาให้คุณได้ฟังด้วย เหมือนกับว่าพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ สามารถที่จะ ลองดูกันอีกครั้งหนึ่งไหม หรือเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ พยายามที่จะค้นหาความรู้สึกที่แท้จริงในใจอะว่ายังต้องการกันและกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่า สถานการณ์เนาะที่เข้ามาแล้วทำให้คุณทั้งสองคนต้องยอมแพ้จากกันอะ บางทีอะมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่อยากที่จะให้มันต้องเป็นแบบนี้ ไม่อยากจะต้องให้ห่างกันนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่อะ เรื่องของครอบครัวคนที่ไม่เห็นด้วยอะเด่นมากกว่าเรื่องของบุคคลที่3ที่เข้ามาซ้อนที่เป็นในเรื่องของชู้สาวอีกนะ แต่บีก็มองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนน่ะอันนี้ก็มาเหมือนกันนะคะ แต่มันจะเด่นเรื่องของครอบครัวมากกว่า เพราะฉะนั้นเราเนี่ยความรักจึงบอกว่า อยากจะให้คุณและก็เขานะคะลองคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าเรายังอยากที่จะไปกันต่อไหมในความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะให้ พยายามนะคะที่จะ เปิดใจแล้วก็ดูทุกๆอย่างด้วยเหตุและผลอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าความรักเนี่ยเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันยังคงมีโอกาสนะ ความสัมพันธ์นี้ยังคงมีโอกาสนะคะ เพราะประเด็นน่ะ ก็เรียกว่ามันอาจต้องใช้เวลาถ้าประเด็นเป็นประเด็นของครอบครัวนะ รีบคิดรีบทำนะคะ ก่อนที่จะเสียทุกอย่างไป บางทีคุณรักเขามาก เขารักคุณมาก แต่การที่ยอมแพ้นะคะ เราปล่อยให้ความสัมพันธ์มันจบไปอ่ะ บางครั้งเนี่ยค่ะ มันก็อาจเป็นการฝืนใจของกันและกันมาก เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมีโอกาสในการกลับมาพูดมาคุยกันตามระยะเวลาที่ไพ่ให้ไป ก็ต้องบอกว่ารีบคิด รีบทำ รีบตัดสินใจก่อนที่จะสูญเสียกันไปตลอดกาลนะคะ แต่ไพ่ก็บอกนะคะว่าความรักเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าอย่าลืมรักษาหัวใจตัวเองนะคะ นั่นคือสิ่งที่สำคัญนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจบกันนะคะ การพักความสัมพันธ์น่ะก็เจ็บด้วยกันทั้งสองคนนะ ไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เจ็บเพียงแค่ฝ่ายเดียว แต่เป็นการเจ็บด้วยกันทั้งสองคน เข้าใจให้ ความรักบอกว่าเข้าใจให้มากขึ้น ลองให้ให้น้อยลงนะคะ พยายามที่จะมองอะไรให้มันเป็นเหตุเป็นผล ความรักบอกว่าทำเรื่องของเราให้ดำเนินต่อไปนะคะ เนี่ยมันเหมือนกับต้องได้มีการ กลับมาเปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเรายังอยากที่จะไปกันต่อไหม แล้วเราจะสามารถทำให้ปัญหาที่เรามีเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถทำให้มันจบได้หรือเปล่า คุณต้องเอาชนะด้วยเหตุผล คือถ้ามีประเด็นของครอบครัวนะคะ สิ่งที่จำเป็นมากๆนั่นคือต้องทำทุกอย่างด้วยใจนะคะ ต้องทำทุกอย่างด้วยเหตุและผลและพิสูจน์ให้กับทุกคนที่เขาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ให้เห็นว่าคุณทั้งสองคนน่ะรักกันมากพอแล้วก็ต้องการที่จะไปต่อด้วยกันเห็นไหมคะ เพราะไพ่ก็ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ เอาชนะด้วยเหตุผล เพื่อทำให้เรื่องของคุณและเขายังสามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ จะมามัวแต่แบบว่าปล่อยกันไปแล้วต้องมาทุกข์อึดอัดเสียน้ำตานะคะ แล้วก็เสียดายอ่ะ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณควรที่จะดำเนินต่อไปอ่ะ แต่การที่คุณและเขาได้กลับมาพูดมาคุยกันนะคะ ถ้าหากว่ายังรักกันมากๆ แล้วยังอยากที่จะไปต่อ ก็ลองดูอีกสักตั้งหนึ่งแล้วทำให้เขาเหล่านั้นได้เห็นนะคะ เพราะมันจะทำให้ทุกๆอย่างค่ะ มันเปลี่ยนได้จริงๆ แม้ว่าความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้กลับมา แล้วเติมเต็มกันเหมือนเดิมได้ตั้งแต่ตอนที่กลับมานะคะ พรที่ขอ มันทำให้คุณทั้งสองคนน่ะได้มาพบกันนะ คุณทั้งคู่อะค่ะ มีการขอพรให้ได้มาเจอกันนะคะ แล้วถ้าถามว่า คุณมีความเป็นคู่กันไหม บีบอกได้เลยว่ามี แล้วมีทั้งความเป็นคู่บุญคู่กรรม เพราะไพ่ของความเป็นคู่อะขึ้นมาแบบครบเลยนะคะ 10 ถ้วย 4 ไม้ 2 ถ้วย Devil The Lover คือไพ่ขึ้นมาครบเลยในความเป็นคู่ แต่มันก็แบบว่าไม่ได้เป็นเฉพาะแค่คู่ที่ดีอย่างเดียวนะคะไม่ได้เป็นในส่วนของการเป็นคู่บุญ เป็นคู่ความสบายใจอย่างเดียว มันมีเรื่องของความเป็นคู่ทุกข์เข้ามาด้วยนะคะ มีความเป็นคู่กรรมเข้ามาด้วย ซึ่งบีก็มองว่าก็น่าจะมาจากประเด็นที่คุณกำลังเจอกันอยู่ในตอนนี้นี่แหละ คือถ้าผ่านไปได้อะค่ะ เรื่องราวของคุณและเขาเนี่ย มันก็สามารถที่จะไปกันต่อได้ ถ้ายังต้องการกันและกันจริงๆนะคะ ใช้ใจสัมผัสความคิดค่ะ ถามใจตัวเองอะว่าต้องการกันไหมนะคะ เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามอะความรักก็บอกว่าคุณทั้งสองคนน่ะ จริงๆแล้วอะก็ยังเลือกที่จะรักกันเหมือนเดิมนะ ต่อให้บางสิ่งบางอย่างมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมก็ตาม แต่ถ้าถามใจตัวเองแล้วเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธกันได้เลย ไม่ว่ายังไงก็ตามก็ยังคงต้องการกันอยู่นะคะ นี่คือข้อความความรักที่ส่งถึงคุณในวันนี้นะ ขอพี่นางฟ้าสัก3ใบนะ เคลียร์พลังงานที่ไม่ดีนะคะ ออกจากสมองออกจากความคิดนะ แล้วก็เปิดใจนะคะ รับพลังงานดีๆ พลังงานใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะบางคู่บางคนคือเป็นครอบครัวกันไปแล้วจริงๆค่ะ ต่อให้เป็นครอบครัวกันไปแล้ว แต่ว่าประเด็นนะคะ ที่ครอบครัวไม่ยอมรับในความสัมพันธ์น่ะ ก็ยังปรากฏอยู่นะคะ หรือถ้าหากว่าใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันนะคะ ยังไม่ได้ตกลงปลงใจกัน เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะทำให้ครอบครัวยอมรับได้ คุณและเขาก็มีโอกาสนะคะ ถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณนะ คุณและเขาก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้ตกลงปลงใจกันในอนาคต นั่นคือสามารถที่จะผ่านสถานการณ์ของครอบครัวไปได้ แต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงของเวลาห่างกันจริงๆ เพราะในอดีตที่ผ่านมาคุณทั้งสองคนก็เคยห่างกันแบบนี้มาแล้วนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ความแตกต่างของคุณนี่แหละนะคะ เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ในณเวลานี้จริงๆนะ มาดูราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีตุลหรือคนที่เกิดวันที่ 7 ราศีกุมหรือคนที่เกิดวันที่ 11 ค่ะ ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 คนที่เกิดวันพุธหรือคนที่เกิดวันที่ 20 ค่ะ คนที่เกิดวันที่ 26 นะคะ โอเค เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ